どうしてあなたが！
僕には僕の都合がある。
<coughs> คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เคยดูเนี่ยจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่อง นะ
Toxic.
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะครับผมในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันอีกแล้วในวันนี้ในอนิเมะเรื่อง Koroshi Ai Love of Kill หรือว่าวุ่นรักนักสังหารนะครับตอนที่เจ็ด แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้นั้นค่อนข้างจะดุเดือดแล้วก็ตึงไม่ไม่ใช่ดุเดือดดิคือตึงอะนะครับมีความแบบว่าเนื้อเรื่องมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้นั้นมีประเด็นใหญ่อยู่ประมาณประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นย่อยอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าประเด็นย่อยเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวระหว่างประเด็นใหญ่ดังนั้นผมจะขออนุญาตเป็นแบบ unlimit แล้วกันนะครับเพื่อความแบบฉับไวแล้วก็ความแบบตรง นั่นแหละ ก่อนที่จะไปชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ต้องขออภัยก่อนเลยว่าถ้าเกิดพูดไม่ชัดนะครับผมเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะครับสองจุดเลยโอ้โห งั้นเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่าไป โดยตอนนี้นะครับผมจะเริ่มเนื้อหาเนี่ยต่อตอนที่แล้วเลยนะครับผมนั่นก็คือเหตุการณ์ที่หัวหน้าหรือว่าประธานเนี่ยโดนลอบทำร้ายโดยคนที่มาเจอหัวหน้าคนแรกเนี่ยก็คือเหลียงฮานะครับผมแล้วก็ยังแจ้งให้กับชาโต้ได้ทราบด้วยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนและที่สำคัญก็คือท่านประธานและท่านหัวหน้าเนี่ยยังไม่ตายนะครับยังรอดอยู่โอ้โห โคตรจะอึดจัดๆเลยเนี่ยซึ่งในตอนแรกเนี่ยชาโต้เข้าใจผิดนะครับผมเพราะรู้สึกว่าทำไมอยู่เหลียงฮาเนี่ยไปเจอกับท่านประธานที่กำลังอยู่ในอันตรายได้หรือว่าเขาจะเป็นคนทำร้ายท่านประธานแต่ว่าเหลียงฮาก็ตัดสายไปก่อนนะครับโดยคนที่ทำร้ายท่านประธานเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในคนรู้จักของเหลียงฮาซึ่งก็มีชื่อว่าจีนอนนะครับผมและเมื่อเหลียงฮาเห็นเนี่ยก็เลยไล่ตามไปเลยแล้วจีนอนหรือว่าไอเด็กเวรนี้เนี่ยก็ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับผมมีความคล่องตัวสูงแล้วก็ปฏิกิริยาตอบโต้ได้ว่ารวดเร็วนะครับผมจึงทำให้สามารถหนีจากเหลียงฮาไปได้แม้ว่าเหลียงฮายังไม่ได้เอาจริงก็เถอะไม่นานนักนะครับผมชาโต้จังเนี่ยก็เจอกับประธานนะครับผมที่กำลังบาดเจ็บอยู่ก็เลยโทรเรียกนะครับผมหน่วยพยาบาลแล้วก็โทรไปแจ้งข่าวนะครับกับภรรยาและก็จิมให้รับรู้และดูเหมือนว่าท่านประธานนะครับผมต้องการที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างกับชาโต้นะครับผมซึ่งมันก็คือ ไม่ใช่ความผิดของเหลียงฮะนะครับแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของชาโต้ด้วยสุดท้ายนะครับผมทั้งภรรยาของประธานแล้วก็จิมเนี่ยก็พาประธานไปโรงพยาบาลสรุปแล้วในตอนนี้นะครับผมบนเรือเนี่ยก็มีเพียงแค่ ไอเด็กเวรนั่น ชาโต้จังแล้วก็เหลียงฮะ ในขณะที่ชาโต้นะครับผมกำลังจะไปสมทบกับเหลียงฮาเนี่ยเขาก็ได้เจอกับไอเด็กเวรนั่นหรือว่าจีนอนโดยดูเหมือนว่าหมอนี่นะครับผมจะมีข้อตกลงบางอย่างเนี่ยมาตกลงกับชาโต้ซึ่งก็คือให้ชาโต้เนี่ยช่วยส่งเหลียงฮะมาให้ทีนะครับผมแล้วนี่เนี่ยก็ไม่ใช่การขอร้องหรือว่าการแลกเปลี่ยนแต่เป็นการข่มขู่เพราะว่าจีนอนนั้นขู่ว่าถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ยเขาจะฆ่าแม่นะครับผมของชาโต้ซะและถ้าเกิดสิ่งนี้เนี่ยยังข่มขู่ไม่พอนะครับผมก็จะฆ่าคนใกล้ตัวของชาโต้เนี่ยให้หมดเลยนะครับผมตัวอย่างเช่นเหมือนท่านประธานไงตัดฉากมายังห้องของเหลียงฮานะครับผมที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังซ่อมปืนอยู่จากการต่อสู้กับจีนอน จู่ๆนะครับผมชาโต้จังเนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็มีอาการแปลกๆไปเธอได้ถือปืนนะครับผมแล้วก็เล็งมาที่เหลียงฮะเมื่อเหลียงฮะเห็นดังนั้นนะครับผมก็รู้ได้ทันทีว่าชาโต้นั้นจะต้องโดนข่มขู่มาอย่างแน่นอนซึ่งเป้าหมายก็อย่างที่บอกกันไปนะครับก็คือการส่งตัวเหลียงฮะให้กับฝ่ายนั้นโดยให้เรือไปจอดที่ท่าเรือนะครับผมที่ใกล้จะถึงนี้ซึ่งเมื่อเหลียงฮะนะครับผมเห็นชาโต้เนี่ยเล็งปืนมาที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะว่าอะไรนะครับเพราะไม่ว่ายังไงนะครับผมเหลียงฮะเนี่ยก็จะอยู่ข้างเดียวกับชาโต้เสมอแล้วก็จะเชื่อในการตัดสินใจของเธอแล้วในตอนนี้นะครับผมภายในสมองและจิตใจของชาโต้เนี่ยกำลังเกิดการสับสนกันเกิดขึ้นเธอไม่ได้โทษเหลียงฮาแต่อย่างใดนะครับผมแต่กลับโทษตัวเองเพราะว่าเธอน่ารู้อยู่แล้วว่าสักวันเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องเกิดขึ้นอีกทั้งไม่ว่าจะเป็นชื่อของพ่อแม่หรือว่าชื่อของตัวเองอดีตและความทรงจำเนี่ยเธอกลับจำไม่ค่อยได้และก็เลือนรางนะครับแต่กลับกันนะครับผมเรื่องราวของเหลียงฮาเนี่ยเธอกลับยังจำได้แถมยังวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาพูดให้ถูกก็คือเธอไม่สามารถปฏิเสธเหลียงฮาได้เลยในตอนนี้นะครับชาโต้กำลังฟุ้งซ่านนะครับซึ่งเหลียงฮาเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้เธอใจเย็นขึ้นจังหวะนั้นเองนะครับผมอยู่ๆชาโต้เนี่ยก็หยิบปืนแล้วก็ขึ้นมาเล็งที่หัวของตัวเองแล้วก็พูดว่าถ้าเกิดได้มีตัวฉันตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ต้องมีใครมาพัวพันหรือบาดเจ็บหรือตายอีกต่อไปถ้าฉันตายเองแล้วก็ทุกอย่างก็จะจบเมื่อเหลียงฮาเห็นนะครับผมสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเขารีบพุ่งไปนะครับผมเพื่อห้ามชาโต้ไม่ให้ทำอย่างนั้นซึ่งชาโต้ก็ตอบกลับมาว่าแล้วจะทำยังไงล่ะเหลียงฮาก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปนะครับผมเพียงแต่พูดว่าถ้าเกิดเธอตายก็แย่นะสิเพราะตัวเขาก็มีเหตุผลอยู่ที่จะปล่อยให้ชาโต้ตายไม่ได้และอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการสั่งสอนนะครับผมเขาก็เลยผลักชาโต้ลงไปนะครับแล้วก็บีบคอเธอ แล้วก็ให้เธอได้รับรู้ว่าเธอนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากตายแล้วก็ได้ทิ้งท้ายคำพูดกับชาโต้ว่า ขอโทษนะ ความจริงก็คือจบไปแล้วนะครับผมสำหรับตอนที่เจ็ดนะครับเพียงแต่ว่าจะมีฉากย่อยนะครับผมแล้วก็ฉากหลัง ending ด้วยนะครับผมซึ่งเราจะมาพูดต่อกันเลยซึ่งฉากย่อยที่ว่าเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นองค์กรนะครับผมองค์กรเก่าอาจจะเป็นองค์กรเก่าของเหลียงฮะเพราะผมจำผมสีเงินของผู้ชายคนนี้ได้นะครับซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ไปอุปถัมภ์เหลียงฮะมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าเหลียงฮะนั่นเองโดยไอเด็กเวรนั้นหรือว่าจีนอนเนี่ยก็เป็นคนขององค์กรนี้เช่นกันนะครับผมแล้วก็มีตัวละครใหม่โผล่ด้วยเป็นแบบว่าเด็กชายผมสีดำคนนี้นะครับผมมีชื่อว่ามีฟาและสังเกตได้จากฉากหลัง ending นะครับผมที่เราจะได้เห็นเหลียงฮะในวัยเด็กนะครับผมซึ่งแตกต่างจากเหลียงฮะในตอนโตมากนะครับเหมือนว่าตอนนั้นจะยังไม่ใช่นักฆ่านะครับผมแล้วก็เหมือนทิ้งทวนไว้ว่าเพิ่งจะได้รับภารกิจแรกนะครับผมจากชายผมเงินนี้เหมือนเขาจะชื่อว่าดอนนี่นะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนหน้าเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเปิดปมอดีตของเหลียงฮะแล้วนะครับผมแล้วก็พ่วงไปด้วยปมของชาโต้จังด้วยและผมก็คิดว่าชาโต้จังเนี่ยจะต้องไม่เป็นไรนะครับอ่าใครที่ชอบเนี่ยผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม